กราบสวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ หลังจากมื้อนี้ก็ เป็นเวลา1อาทิตย์แล้วครับ ที่ผม เอานกไก่นามาเลี้ยงนะครับ ก็แข็งแรงดีครับผม มื้อนี้เลยก็สิมาเฮ็ดคลิป สอน วิธีการอนุบาลลูกนกไก่นาครับผม ที่เราเอาไข่มาฟักนะครับ มันก็ มีหลายอย่างครับ ผมบ่เคยเลี้ยงนกไก่นานะครับ แต่มื้อนี้เราสิมา ลองแลกเปลี่ยนความรู้กันครับว่า มีอิหยังแหน่ที่เฮ็ดให้ลูกนก แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ มีโอกาสรอดชีวิตสูงนะครับ หลักๆสำคัญเลยครับหนึ่ง คือเรื่องของอาหารครับผม ก็คือว่า ลูกนกไก่นานี่นะครับ มันก็ ปกติแล้วมันก็กินอิหยังที่หลากหลายนะครับ กับบางคนก็ว่าเลี้ยง อาหารปลาดุกแล้วรอด ก็อาจสิรอดนะครับ แต่ว่า ผมบ่มั่นใจนะครับ แต่ว่าผมเลี้ยงให้ใกล้เคียงธรรมชาตินะครับ หนึ่งก็คืออาหารสดครับผม อันนี้สำคัญเลยครับ สำหรับตัวผมแล้วผมสิให้เป็นหนอนนกครับผม กับที่เป็นอาหาร ปกติให้เป็น อาหารปลาครับผม ใช้อาหารปลาดุกก็ได้ครับ แต่ว่าผม มี อาหารปลาหมอสีเหลือนะครับ ผมก็ใส่เป็นอาหารปลาหมอสีครับ แล้วก็เป็น อาหารไก่นำครับ อาหารไก่นี่ใส่ถ้วยไปซื่อๆนะครับ มันยังกินบ่เป็นครับผม มีจิกแน่ครับ ต้องใช้เวลาครับผม ขึ้นชื่อว่านกก็ต้องป้อนช่วงแรกอยู่แล้วครับ ก็ยังบ่เบิดนะครับ ก็สิให้เป็นกุ้งฝอยนำครับ กับปลาน้อย แต่ว่า บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เพราะว่าผมให้กินไปตอนแลงแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงคืนครับที่ผมเฮ็ดคลิป ปลากับกุ้งนี่หามื้อต่อมื้อนะครับ ผมก็ บ่ได้ให้กินหลายปานใดครับ ให้กินแค่ตอนแลงนะครับ ครับ ก็จบเรื่องอาหารครับผม ข้อที่2นะครับ เป็นไฟครับผม คือการให้ความร้อนนะครับ เพราะปกติแม่มันก็ต้องกกครับ ผมเคย ทดลองเลี้ยงนะครับ ช่วงแรกก็คือ บ่ได้เปิดไฟครับผม เอาเป็นผ้า มาปกไว้ซื่อๆนะครับ มันบ่พอครับผม ลูกนกก็สิซึมๆครับ กินเหงื่อบ่ค่อยหลายครับ แต่คันเอาไฟมากกแล้วก็ เอาออกมาป้อนแต่ละเที่ยมันสิกินหลาย ลูกนกสิเป็น แข็งแรงครับผม สดชื่น แล้วก็สิช่วยย่อยดีนำครับ เพราะอุณหภูมิในร่างกายมัน โอเคนะครับ มันก็สิย่อยดี ข้อที่2ก็เป็นไฟนะครับ ความอบอุ่นครับ มันจั่งสิพอครับผม ผ้ากกซื่อๆบ่พอนะครับ มันบ่ได้มีความร้อนให้เพิ่มนะครับ ไปเบิ่งข้อที่3ครับผม
ครับ ข้อที่3การแช่น้ำครับผม อันนี้สำคัญเลยครับ เพราะว่าซุมนกน้ำนี่คือ ผมเคยเลี้ยงมานี่คือ เอามาแช่น้ำแล้วมันสิกินน้ำแล้วมันก็สิถ่ายออกนะครับ มันก็เป็นการ กระตุ้นการขับถ่ายของมันอย่างหนึ่งครับผม
ครับผมมันก็เป็นวิธีการ ดูแลลูกนกกวักเบื้องต้นนะครับ ให้แข็งแรงครับผมรอดบ่รอดนี่ก็ หลายปัจจัยครับผม ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันเบิ่งครับ หลักๆก็มี3อย่างนี่แหละครับ อาหาร ความร้อน แล้วก็ มันเป็นนกที่ถ่ายในน้ำนะครับ คือนกเป็ดผีกันผมก็เคยเอามาเลี้ยงก็คือ อยู่เทิงโคกก็ถ่ายอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ค่อย เร่งการ ถ่ายปานใดครับ ผมว่าบ่สู้ เอาให้มันแช่น้ำแหน่ครับ มันสิถ่ายในน้ำนะครับ มันก็สิกินน้ำ เองนำครับผม สองตัวนี้ก็ได้7มื้อนะครับ บ่7หรอกครับ เอาไข่มาได้7มื้อ บักนี้อายุ5มื้อครับ บักนี้อายุ3มื้อ4มื้อ โตก็ลื่นกันหลายเติบครับผม บักนี้สิติดคนครับ แต่ว่าตัวนี้ออกมามันพ้อพี่มัน มันก็สิติดพี่มัน ลองเอาไปประยุกต์ใช้เบิ่งครับผม เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งว่า2ตัวนี้สิรอดไปได้เท่าใดครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้มาพี่ดู เข้ากล้องดูดำ <laughs> สวัสดีครับผมไปแล้วครับ